ถุงปลูกแสนดีที่เป็นเหมือนถุงกระสอบสีขาวขึ้นรูปแบบสานตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เย็บสวยมากๆเลย สีขาวสวยมินิมอล ตัวนี้คือถุงปลูกแสนดีที่ขึ้นรูปแบบสานทำให้ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีรอบถุงเลยค่ะ ใครจะปลูกผักไว้กินเอง ใครจะปลูกกุหลาบหรือปลูกดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใช้กระถางแล้วดินมันแน่นบุ๋มแนะนำใช้ถุงปลูกแสนดีนะคะ ตัวนี้จะทำให้ระบายน้ำระบายอากาศได้ดี รากพืชหาอาหารได้ดี ดินก็ไม่แน่นค่ะทุกคนทำให้ปลูกผักได้งามๆแบบนี้เลย ถุงปลูกแสนดีมีทั้งหมด 4 ขนาด ปลูกผักได้หลากหลายชนิด เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขนาดแรกนะคะ ความสูงไม่สูงมาก ตัวนี้ปลูกผักที่รากสั้นๆ ได้อย่างสลัด ขนาดนี้คือขนาด5คูณ8ค่ะทุกคน ขนาดที่ 2 สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่คือขนาด5คูณ11 ตัวนี้ปลูกผักสลัด ปลูกกะเพราโหระพาผักชี ผักชีใบเลื่อย หรือต้นหอมได้ ตัวนี้ปลูกพืชผักสวนครัวขนาดเล็กได้ค่ะ มาจนถึงขนาดที่ 3 ขนาด8คูณ15 ตัวนี้ปลูกพืชผักที่มีอายุหลายเดือน เก็บเกี่ยวหลายเดือนได้นะคะ อันนี้คือแตงไทยค่ะทุกคน พืชเครือตระกูลแตง สามารถปลูกได้ในถุงปลูกขนาด8คูณ15 ไม่ว่าจะเป็นแตงไทยแตงร้านแตงกวานะคะ และข้างหลังถั่วฝักยาวก็ปลูกได้ อันนั้นหมุมปลูกมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนสิงหา เก็บเกี่ยวผลผลิตมาได้นาน แล้วก็ยังออกลูกออกผลต่อเนื่อง แม้กระทั่งว่าจะปลูกในถุงปลูกแสนดีค่ะ ขนาดสุดท้ายคือขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ปลูกพืชผักที่มีอายุมากกว่า 1 ปีได้ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ มะเขือเทศ หรือแม้กระทั่งพริกนะคะ ทุกคน ตัวนี้เห็นไหมมะเขือของบุ๋มแตกยอดแตกตาใบสวยใบใหญ่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ปลูกผักใส่ถุงปลูกแสนดี ข้อดีก็คือระบายน้ำระบายอากาศได้ดี ควบคุมการให้ปุ๋ยให้น้ำได้ดี พื้นที่จำกัดนั่นหมายความว่าเราใส่เข้าไปเท่าไหร่ พืชผักได้กินหมดนะคะ เพื่อนๆคนไหนพื้นที่ไม่เยอะพื้นที่ไม่มีอยากจัดสวนสวยๆปลูกผักได้งามๆบุ๋มแนะนำถุงปลูกแสนดีนะคะ ที่สวนใช้เป็นประจำเลย ถ้าสนใจกดเลือกขนาดในตะกร้าได้เลยค่ะ